กัปตันมา เป็นกัปตันอีกแล้ว ทุกคนจะให้หนูเป็นกัปตันเรือกี่ลำก็ได้ แต่อย่าเชียร์ให้หนูเป็นกัปตันวงเลย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ วันนี้ไปอ่านเจอทวิตหนึ่งมาบอกว่า มายยูเป็นแคนดิเดตกัปตันวงคนต่อไปแน่ๆ จะบอกว่าไม่ใช่นะทุกคน ไม่มีวันใช่ด้วยนะคะ ที่ไปทานข้าวเพราะว่าที่ไปทานข้าวกับพี่เชอร์ไปกับพี่ AR ด้วย แล้วก็ไปกับนิกกี้ด้วย คือตอนนั้นน่ะเป็นtheater รอบบ่ายเสร็จใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะลงไปหาอะไรกินอะไรเงี้ยแล้วพี่เชอร์ก็บอกว่าเอ้ยอยากกินอาหารญี่ปุ่นร้านนั้นร้านนั้นคือร้านที่เคยไปซื้อมื้อเช้าด้วยกันเมื่อ week ก่อนเออ ก็เลยแบบไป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 เดี๋ยวไปด้วยก็ได้อะไรอย่างงี้ ก็เลยไปทานข้าวด้วยกัน ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ก็มีคุยงานนิดหน่อยบ้าง อัปเดตอะไรอย่างงี้ แต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องกัปตันวงนะจ๊ะ นะจ๊ะ เข้าใจไหม งานจับมือเดือนมีนาค่ะ งานจับมือเดือนมีนานะคะ ช่วงต้นมีนาทุกคนก็เตรียมเคลียร์ตารางนะ มาหากันเยอะๆนะคะ ก็ จะเป็นงานจับมือปีสุดท้ายแล้วเนอะ มีนาจริงเหรอ จริง มีนาเพราะว่าพี่เชอร์บอกว่ามีนาไง พี่เชอร์บอกในไลฟ์เริ่มขายบัตรเมื่อไหร่ อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะทำไมปีสุดท้ายก็เพราะว่า Myyu จะหมดสัญญาแล้วไงคะ อีกปีกับ3 เดือน ไม่ต่อเหรอคือไม่รู้สิหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีอะไรติดค้างแล้วอะกับที่นี่ รู้สึกว่ามันเต็มที่แล้ว สุดๆแล้ว ปีนี้ก็ได้เป็นปีสุดท้ายที่หนูก็จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะคะ ตอนนี้หนูมีโทเค็นเยอะมาก ใครจะซื้อทักมานะจ๊ะ <laughs> เราเล่นนะ คือหนูว่ามีโทเค็นเยอะมากเลยตอนเนี้ย ใช้ล่าสุดวันนี้ใช้โทเค็นแลกเสื้อบอลตัวเองไปอันหนึ่งไซส์ 3XL เพราะว่าหนูอะตอนที่หนูเซ็นตัวลายเซ็นอะคือมัน ไซส์ S แล้วมันตัวเล็กมาก คือหนูไม่รู้เลยว่าหนูจะยัดแขนหนูเข้าไปได้หรือเปล่านะสำหรับไซส์นั้น เก็บโทเค็นไว้โหวต GE <gasps> จริงด้วย เออ เราเก็บโทเค็นไว้โหวต GE ให้ตัวเองดีไหม <laughs> น้อง Myyu จะได้เป็น center ไหมนะ ใช้โหวตตัวเองใน G ได้ไหมเผื่อออกไปแล้วค่ะมันก็โหวตได้นะ เพราะว่ามันก็เป็น Account ที่แบบเราถือสิทธิ์โทเค็นของตัวเองไป แต่ว่ามันไม่ได้เป็นโทเค็นตุ้มเดียวไงทุกคน หนูไม่ได้มีแบบ 4,000 โทเค็นในแอคหนูไม่ใช่ GE มีเมื่อไหร่ครับ ไม่รู้ต้องไปถามชี้ให้นินเชอปางนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมีtheater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
จงเชื่อใจตัวเอง และจงใช้ความดื้อรั้นสักวันของเราเพื่อเป็นผู้นำสร้างฝันให้เป็นจริง ส่งต่อเรื่องราวนี้ให้คนรุ่นต่อไป